นำท่านผู้ชมกลับมาที่ลานกีฬาศูนย์การค้าตลาดโชคชัย 4 นะครับ ชมคู่ที่ 3 ของการถ่ายทอดสดศึกยอดมวยโลก WBA Toyota Hilux Revo คู่นี้ไทยพบไทยครับ น้ำหนักที่ต่อยกัน 105 ปอนด์แดงนั้นเป็นแชมป์มวยไทยรุ่นมินิฟลายเวทประเทศไทยนะครับ แต่วันนี้สวมรองเท้าต่อยสากลอาชีพ นี่คือ Chaiyo Petchyindee อะคาเดมี่น้ำเงินป้อมเพชรศักดิ์นิรันดร์ศึกสายเลือดครับ
มาลุ้นบนเวทีนะครับพูดว่าไชโยแล้วเนี่ยโอ้ต้องยอมรับเลยว่าเป็นมวยที่แข็งแกร่งมากอ่ะชกมวยไทยก็โดดเด่นว่างั้นในรุ่นเล็กๆดื้อตื้อตลอดทางเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับโดยคุณวิรัตเสียนาวก็นำมาเสริมสร้างต่อยแบบสากลก็ต้องยอมรับว่าในนามของเพชรยินดีเนี่ยสร้างแชมป์โลกมาเยอะมากต่อมากแล้วก็คนเดียวนะครับที่ทำให้แมนนี่ปาเกียวนี้เรียบร้อยในประเทศไทยก็คือเพชรเงินนะครับเพชรเงินเพชรยินดีอะคาเดมี่ด้วยครับ
ครับ ครับ ครับผมมาดูครับไชโย แฟนๆคอมวยนี่ทราบเป็นอย่างดีครับ เรียกว่า101 ปอนด์102 ปอนด์103 ปอนด์ทั่วประเทศหรือทั่วโลกก็ได้นะครับในเชิงมวยไทยเรียงหน้ามาได้เลยครับน้ำหนักเท่ากันไม่มีตัวชกครับมวยไทยเพราะฉะนั้น
ก็ ว่ากันว่าไชโยนั้นเก่งตั้งแต่เล็กนะครับ
ครับก็มองมุมมองของเสี่ยเนานะครับก็คือคนนี้แหละครับน่าจะเป็นทายาทของแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์หรือว่าแซมสันอีสานครับถือว่าเป็นมวยทรงเดียวกันทางเดียวกันเลยครับ ถือว่า ในเชิงแบบมวยไทยไม่มีโอกาสได้ชกกับตัวเท่ากันแหละครับต้องต่อน้ำหนักให้คู่ต่อสู้โดยตลอดเพราะฉะนั้นหนุ่มโบ๊ทครับหนุ่มโบ๊ทลูกพี่บอกมาเบนเข็มมาชกสากลบ้าง จะได้ไม่ต้องเจอตัวใหญ่ๆนี่แหละครับวันนี้มาดูฟอร์มครับในเชิงแบบมวยสากลอาจจะใหม่สักนิดนึงแต่ว่าดูครับแผนงานการสร้างของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นดูซิว่าไชโยจะถึงฝั่งฝันไหมครับ
ท่านผู้ชมดูที่กางเกงนะครับ เพราะว่านวมสีแดงเหมือนกันอาจจะสับสนนะครับ กางเกงขาวแถบแดงก็คือไชโยนะครับ ขอบคุณโตโยต้าครับ รถกระบะขายดีที่สุดในประเทศไทย
นี่แหละครับมาดูครับเวลาชกมวยไทยนี่สไตล์บู๊ครับมวยเข่าบู๊ดุดันครับเจ้าไชโย มาดูมวยสากล จะเป็นมวยฝีมือก็ได้นะคอยชมครับ
ครับก็เรียนให้ทราบแล้วนะครับว่าในนามของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นเนี่ยก็แปลงได้ตลอดเพราะว่ามีทั้งมวยไทยที่แกร่งแล้วก็กระดูกแข็งและมีน้ำหนักหมัดดีก็เบียนมาชกแบบสากลสร้างกันมาเรื่อยครับ
ครับ ครับ ติดตามครับติดตามอยู่ในช่วงปลายยก
ยกที่ 1 ครับ ผลงานยกที่ 1 ที่ผ่านมานะครับ คู่ 3 ของการถ่ายทอดสดในวันนี้ Chaiyo Petchyindee อะคาเดมี่กับป้อมเพชรศักดิ์นิรันดร์ ยก 1 ผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับแฟนมวยหนาแน่นทีเดียวครับที่ตลาดโชคชัย 4 แห่งนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านประธานจัดการแข่งขันกรรมการผู้จัดการบริษัทลาดพร้าวโชคชัยพัฒนาจำกัดคุณบุญเอกมีนโยธินก็ตลาดโชคชัย 4 นี่แหละครับเก่าแก่มีทุกสิ่งมีทุกอย่างที่ท่านมาแล้วซื้อได้ทั้งสิ้น
ครับวันนี้ท่านก็นั่งชมอยู่ด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับบริษัทลาดพร้าวโชคชัยพัฒนาด้วยกรรมการผู้จัดการนะครับคุณบุญเอกมีนะโยธิน มาเริ่มกันต่อบนเวทีนะครับเรามาดูว่าไชโยรายนี้นะครับว่าจะเก่งแค่ไหนน้ำหนักหมัดขนาดไหนนะครับเพราะว่าในเรื่องมวยไทยน้ำหนักเท่ากันเวทเท่ากันนี่หาตัวยากมากที่จะสู้กับเขา
105แต่ว่าตัวใหญ่นะครับทำน้ำหนักได้เก่งมาก
ครับ มาชมกันต่อครับแล้ววันนี้ครับวันนี้ที่อำเภอเขื่องในนะครับจังหวัดอุบลครับที่วัดบ้านแสงน้อยครับมีมวยให้ชมฟรีนะครับรับบทโปรโมเตอร์กิตติมศักดิ์โปรโมเตอร์เฉพาะกิจเลยครับคุณพินิจพลขันจัดเอาไว้ครับมวยชมฟรีนะครับวันนี้ที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับมวยการกุศลชมฟรี13คู่ครับก็เรียนเชิญมีคอนเสิร์ตของเฉลิมพลมาลาคำด้วย
มีสองอย่างงั้นเถอะเอา
ครับ
มาบนเวทีนะครับ
แล้วก็ อุบลนะครับ
อุบลครับ
ส่วนทุ่งสงนครศรีวันนี้ฮิปปี้กับคมยักษ์จัดมวยลำลึกถึงบรรพชนครับชมฟรีเหมือนกันวันนี้
วันนี้นะครับก็วันนี้ปะเปียของเรานะครับคุณปัญญาทองไทยก็ตลาดสนุกเล็กนะครับอยู่ที่บางใหญ่พร้อมทั้งยิปซีอยู่ที่รามคำแหงซอย100ด้วยนะครับกอแก้วกรดเมลโปรตีนแล้วก็ฉิวเจิ้งปูเซินฉิวเจิ้งปี อีชี่ด้วยนะครับ
บวกกันครับ
วันนี้ครับมาหนักมาแรงเลยครับ คู่ชกของไชโยครับฝ่ายน้ำเงินเจ้าป้อมเพชร
ป้อมเพชร มีบวกด้วยนะครับเมื่อสักครู่เห็นแล้วครับ ได้จังหวะนี่ใส่ไม่ยั้งเหมือนกัน
ไชโยนี่เพิ่ง turn pro ครับสวมรองเท้าเป็นไฟท์ที่2นะครับไฟท์ก่อนนี่ชนะคะแนนเจ้าฤทธิ์สอวิเศษกิจแบบสนุกเลยทีเดียว มาดูไฟท์นี้ครับไฟท์นี้ป้อมเพชร
ติดตามนะครับดูโครงสร้างดูน้ำหนักหมัดดูลีลาการชกของแดงนะครับ
ครับ
ทางไชโยเพชรวีอะคาเดมี่น้ำเงินป้อมเพชรศักดิ์นิรันดร์
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่แฟนๆอยากชมมากนะครับเจ้าไชโยคืออย่างที่เรียนไว้แหละครับในเชิงแบบมวยไทยนี่ถือว่าสุดยอดครับ101 ปอนด์102 ปอนด์103 ปอนด์ท้าได้เลยครับน้ำหนักเท่ากันมาได้ทุกคนครับ นี่ครับมวยสากลแต่ว่ามวยสากลอะไรมันก็ไม่แน่ครับ
สิ่งนี้ที่ต้องชมก็คือรูปร่างที่สูงยาวนะครับแล้วน้ำหนัก105นี่ทำน้ำหนักได้เยี่ยมจริงๆ
โอ้ย
ภาพช้านะครับ เราได้เห็นหมัดเด็ดขาดของไชโยในยกนี้ครับขวาตรงดูนะครับจับตาดูครับ ปัง โดนเต็มๆเลยครับต่อยแล้วดึงหลบ ตามกันต่อครับขอบคุณโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว คุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ครับผู้มีแต่ให้ในวงการ หมัดมวยบ้านเรานะครับในนามของ CP และขอบคุณครับผลิตภัณฑ์5ดาว ขอบคุณคณะผู้บริหารตลาดโชคชัย 4 โรงพักโชคชัย 4 รวมทั้ง เทศบาล วังทองหลาง ต่อยต่ำครับกรรมการเตือน
กรรมการบอกว่าต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดศึกยอดมวยโลก WBA โตโยต้าไฮลักซ์รีโวด้วยพร้อมทั้งโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโชว์รูมทั้งหมดก็ 21 แห่ง ก็ไปจองทุกรุ่นนะครับของ โตโยต้าแล้วก็ไปที่โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ แล้วก็ทางไก่ย่างฮาดานมสดเมจิจิวเจิ้งฟูเซินพร้อมทั้งกอแก้วกรดอะมิโนโปรตีนนะครับแล้วก็ตลาดสนุกนึกบางใหญ่แล้วก็ตลาดยิปซีด้วยนะครับคุณปัญญาทองไทย
ครับ ถ้าเกิดนึกถึงร้านอาหารที่สระบุรีครับริมคลองชนครับของท่านดร.พานุพงศ์ทิพยเสวตนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีครับเป็นที่ปรึกษาของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดด้วยนะครับรวมถึงท่านพลเอกวันชัยนินเขียวครับท่านประธานที่ปรึกษาท่านพลโทอนันต์ศักดิ์ลักษณะละไม้ที่ปรึกษารวมถึงคุณศักดาพิมพ์ศิรินาถครับหรือว่าเสียกับพลอยศักดาเป็นคณะที่ปรึกษาของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดต้องขอขอบพระคุณครับมาตอนนี้เริ่มเปิดเกมบูแล้วครับเจ้าชัยโย
ไชโยไล่หนักเลยครับไล่หนักแล้วนะครับยกนี้ ต้องดูป้อมเพชรครับว่าเปิดสู้ยังไง สู้ด้วยครับมีแลกมีอัปคัต แลกกันเลยครับ
ป้อมเพชรดูจากสายตาแล้วรูปร่างเขา มาหนากว่าชัยโยเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> มาประเภทรถเก๋งกับรถหกล้อครับชัยโย
ไม่รูปร่าง บางแต่ว่ายาวนะครับแข้งขายาวจริงๆแล้วก็หัวใจไม่ต้องห่วงเลย 300% ว่างั้นเถอะชัยโย
เสียเนาปกติมองไม่เคยพลาดนะครับคนนี้บอกทายาทแซมสันอีสาน
อ้าว
ดูซิว่าชัยโยจะตั้งเป้าได้แบบรุ่นพี่ไหม สนุกครับคุณนี้
คู่ไทยพบไทยนะครับ ให้เหมือนได้จัด เวทีให้ทั้งคู่นั้น ได้แสดงฝีมือครับ อนาคต ก็จะยิ่งใหญ่บนเวทีแห่งนี้ต่อไป
ครับ ลูกหลานจากบุรีรัมย์ครับ Chaiyo Petchyindeeอะคาเดมี่ โชว์ฟอร์มสวยๆนี่อนาคตได้เป็นไชโย CP Freshmart ครับตอนนี้
มีบ้านเดียวกับเพชรแท้นะครับ ภาพช้านะครับ ยกที่แล้ว ไชโยพยายามจะเน้นนะครับแต่ว่าช่วงจังหวะที่หวาดเสียวก็คือแลกอัปเปอร์คัตกันนะครับมีเสียงปรบมือให้ครับแฟนมวยแฟนกีฬาที่ ตลาดโชคชัย 4 แห่งนี้นะครับก็ขอบคุณเจ้าของพื้นที่ ขอบคุณ เจ้าหน้าที่ของเขตวังทองหลางด้วยนะครับ ขอบคุณ บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดรถยนต์ซูซูกิเซียสนะครับ บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ PVC ท่อน้ำไทย บริษัทแสงไทยเมดิคอนจำกัดโทนัฟเยนเทรกและบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดผู้ผลิตแทรกเตอร์คูโบต้า
เนี่ยครับวันนี้อย่างที่เรียนไว้ครับที่เขื่องในอุบลราชธานีครับมิสเตอร์ป๋องจัดไว้ครับมวยการกุศลครับชมฟรีครับเรียนเชิญครับผม
ครับ ฮะ ฟรีนะ วันที่7 เมษาเป็นไง7
วันที่ 7เพชรวิเศษครับเพชรวิเศษนัดใหญ่เลยครับนัดใหญ่เพชรวิเศษเปิดหัวนะครับ
เมษา โอ้โห ฮะ
3D กับเจริญพรครับแหมคาใจกันมาครับ
ฮะ โอ้โห
ยังมีคู่ที่2ครับโยธินพบกับลุงกิจ
โอ้โห
ถัดมาครับเจ้าวันชนะครับเชิงมวยสวยครับไฟนี้เจอหนักแรงครับกล้าศึกเพชรจินดา
โอ้ ครับ
ถัดมาครับไข่มุกขาวครับไข่มุกขาวปอไทยรุ่งเรืองค้าไม้กับขวัญสอเพลินจิตต่อน้ำหนักกัน2ปอนด์ครับและคู่ค้ำครับซุปเปอร์เล็กมรัตนบัณฑิตเปิดทางดังให้กับเจ้าซุปเปอร์บอลตีเมืองเลยส่วนคู่รองครับเพชรพนมรุ้งมรัตนบัณฑิตเจอกับขุนเข่าแดนใต้ครับฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทย
โอ้โห โอ้โห
และไฮไลท์ครับต่างศึกต่างสายครับเพชรมรกตวสังประภัยจากเพชรยินดีครับเจอกับยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์ขุนพลของเกียรติเพชร
ครับ ครับ
แล้วก็จากจิตเมืองนนท์ด้วยครับโปรโมเตอร์สมจิตแว่นแก้วส่งเข้าประกวดนะครับคู่เอกต่างศึกต่างสายเพชรมรกต
โอ้โห โอ้ ครับ
ยอดพนมรุ้งใครจะเป็นขุนเข่าเบอร์หนึ่งเมืองไทยครับ
โอ้โห วันที่7 เมษาไม่ดูไม่ได้พลาดไม่ได้เพชรวิเศษนะครับ
ครับ
หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชนี่โปรโมเตอร์นี่ไม่ต้องห่วงเลยหนุ่มไฟแรง
เนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ดูผลงานของลูกน้องก่อนชัยโย เนี่ยครับจิม โอ้ตอนนี้ชั้นเชิงสวยครับแต่ป้อมเพชรถือว่าใช้ได้เช่นกันครับ ไทยกับไทยประเภทดาวรุ่งด้วยกัน
ไม่ง่ายนะเดิมทีเห็นว่าชื่อเสียงดีจะเป็นมวยสร้างขึ้นมาแต่ว่าทางน้ำเงินไม่ได้เกรงกลัวศักดิ์ศรีเลยทีเดียวป้อมเพชรศักดิ์นิรันดร์
ครับ
โอ้
ในลีลาแบบมวยไทยนี่ ชื่อชกกันไม่ได้ครับแต่ว่าถ้ามวยสากลนี่ป้อมเพชรใช้ได้เลยทีเดียว
ครับ ลาใช้ได้ฝีมือ
เนี่ยครับ นักชกจากบุรีรัมย์ครับหนุ่มน้อยจากบุรีรัมย์ นี่ต้องสร้างชื่อในเชิงมวยสากลครับนี่ไฟที่2เท่านั้นเองนะครับหมดยก
กลับมาชมกันต่อนะครับการถ่ายทอดสด ใน เวลาขณะนี้ นี่คือศึกยอดมวยโลก WBA นะครับสดจาก ลานกีฬาของศูนย์การค้าโชคชัย 4 หรือตลาดโชคชัย 4 นั่นแหละครับก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ทิศครับ ผู้กองหน่วยครับร้อยเอกพลวัฒน์ขวัญชัยกับคุณประชาประสบแก้ว จัดมวยศึกวันขวัญประชานะครับวันนี้ที่สนามมวยชั่วคราวชุมชนคลองต่ำพฤกษานะครับอยู่ที่ซอยประชาอุทิศเทศบาลเมืองควนลังสงขลาครับมีมวยดีๆให้ชมกันแฟนมวยที่อยู่สงขลาก็เชิญนะครับที่สนามมวยชั่วคราวชุมชนคลองต่ำ พฤกษชาติซอยประชาอุทิศเทศบาลควนลังผู้กองหน่วยกับ โปรโมเตอร์ประชาประสบแก้วจัดมวยให้ท่านได้ชมกันสนุกสนานทีเดียวครับ
มาสู้กันต่อบนเวทีนะครับแดงก็คือ Chaiyo Petchyindee อะคาเดมี่น้ำเงินป้อมเพชรศักดิ์นิรันดร์แล้วก็เพชรวิเศษนะครับในวันที่7โอ้โหเปิดหัว3ดีเจริญพรโยธินรุ่งกิจวันชนะกล้าศึกไข่มุกขาวโอ้โหดาวโรดกับขวัญสอเพลินจิตแล้วก็ซุปเปอร์เล็กขุนเข่ากับซุปเปอร์บอลนี่ยาวสูงแข้งซ้ายแล้วก็เพชรพนมรุ้งนะครับต่อยกับจมูกทองคู่เอกโอ้โหสุดๆเลยทีเดียวเพชรมรกตวสังประภัยกับยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์ถูกคู่ถูกเวลาต่างศึกต่างสายเพชรวิเศษในวันที่7หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับ
คู่นี้ยก5แล้วนะครับ ยังไม่แม่นนะครับป้อมเพชรหัวใจดีครับ
มา
แต่ว่าต่อยหมัดกว้างไปนิด
แล้วก็วันนี้ครับต้องขอบคุณครับ Toyota K Motor ครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับรวมถึงบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์และดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ครับลงถึงโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินด้วยนะครับวันนี้นายแพทย์ตุ๋ยรุ่งเจริญครับท่านได้ให้เกียรติครับมาเป็นนายแพทย์ประจำสนามด้วยตัวท่านเองเลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ของเขตวังทองหลาง
ครับ
รวมทั้ง เจ้าที่ตำรวจสน.โชคชัย
วันนี้นะครับก็ในศึกยอดมวยโลก WBA Toyota Hilux Revo ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ Toyota K Motor 21 แห่งนะครับไปจองทุกรุ่น ของ Toyota นะครับนึกถึง K Motor เลยโดยคุณวิเชียรสมภพโรจน์นะครับแล้วก็บริการร้านขาย17 แห่งด้วยนะครับ แล้วก็ บริษัท CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนทางไก่ย่าง5ดาวนมสดเมจีดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์
โอ้โห บวกไม่โดนครับบวกขวาไม่โดนครับป้อมเพชร
มา ลีลาใช้ได้ทางกอแก้วนะครับกรดมโนโปรตีนแล้วก็มีทั้งจิวเจิ้งปูเซินพร้อมทั้งจิวเจิ้งอีชี่แล้วก็สมมิตรจับด้วยครับ
เหลืออีกยกเดียวนะครับเหลือยกเดียวครับ ผ่านไป5ยกแล้วนะครับ นี่ก็คือคู่ไทยพบไทยนะครับ ในช่วงเวลานี้ก็คงต้องขอบคุณนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนหลักก็คือบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับขอบคุณทั้งท่านประธานใหญ่ คุณอดิเรกศรีประทักษ์รวมทั้งดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดผู้จำหน่ายโตโยต้า ผลิตภัณฑ์5ดาว บริษัทไทยเสงยนต์การเกษตรจำกัดรถเกี่ยวนวดข้าวไทยเสงยนต์การเกษตรและบริษัทบุญส่งโอสถเด็กในพานทองจำกัด น้ำมันตรามาวินอาเปเช่
นี่เลยครับวันนี้ก็ท่านประธานของลาดพร้าวนะครับลาดพร้าวโชคชัยพัฒนากรรมการผู้จัดการนะครับคุณบุญเอกมีณโยธิน
ผู้ให้การสนับสนุนวันเฮงตั้งแต่อ้อนแต่ออกว่าอย่างนั้นเถอะครับ
ครับ ก็ตั้งแต่อยู่บางใหญ่นู่นนะครับมาอยู่ที่
ตั้งแต่สมัยต่อยมวยไทย
โชคชัย4ที่นี่นะครับก็เป็นตลาดที่โอ้มีทุกอย่างว่างั้นเถอะโดยบริษัทลาดพร้าวโชคชัยพัฒนานะครับคุณบุญเอกมีณโยธินด้วย
ทำเลทองของ พ่อค้าแม่ค้าและก็สินค้า ถูกสุขลักษณะมาที่นี่ครับ
ครับ
ยกสุดท้าย
แล้วก็สู่รายการมวยนะครับย้ำอีกนิดหนึ่งว่าวันที่ 7 เมษายนเพชรวิเศษนะครับ รายการนี้ก็ผู้สนับสนุนนะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ CP มวยโอ้ต้องยอมรับสุดๆเลยนะครับคู่แรกนี่ 3D เจริญพรแล้วก็โยธินลุ้นกับรุ่งกิจวันชนะนี่ออกแข้งกับกล้าศึกจอมบู๊แล้วก็ไข่มุกขาวกับดาวรุ่งดวงใหม่ขวัญโสเพลินจิตซุปเปอร์เล็กขุนเข่าซัดกับซุปเปอร์บอลนะครับมวยซ้ายเชิงดีแล้วก็เพชรพนมรุ้งนี่จอมหัวรายนี้ไฟหลังนี่สุดๆเลยทีเดียวต่อยกับจมูกทองขุนเข่าแล้วก็เพชรมรกตนะครับชกเป็นคู่เอกกับยอดพนมรุ้งกิจเมืองนนท์ถูกคู่ถูกเวลา
คู่นี้
ของหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชนะครับ
ยกสุดท้ายแล้วครับ ยกที่ 6 คู่ที่ 3 ของการถ่ายทอดสดนะครับ เดินต่อครับเดินดีจริงๆนะครับไชโยนี่ก็สไตล์แซมสัน
อยู่ในแผนการสร้างครับเป้าหมายก็อยู่ที่ตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกเยาวชนครับในรุ่น105 ปอนด์นะครับของสภามวยโลก WBC ก็แหมตามฟอร์มครับไชโยอายุเพิ่งจะ17 18แหมแต่ว่าแรงเหลือเกิน เนี่ยครับป้อมเพชร ชักจะ เหนื่อยครับเจอไชโยเหนื่อยติดตัวตลอด
แต่ก็ไม่ใช่ว่าหนีมากนะครับมีจังหวะก็บวกด้วย แต่ว่าประสบการณ์สากลอาชีพนั้นอาจจะ เป็นรองไชโยเล็กน้อยครับไม่มากนัก
ครับ
หัวใจดีมากครับ กล้าออกอาวุธนะครับ กล้าออกหมัด
คู่นี้ยังมีอีกหนึ่งคู่นะครับก็เป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งครับสิงห์สายันววันชัยถือว่าเป็น
กับกองพิชิตสิทธิ์ประยูนะครับ
ครับ
120 ปอนด์แต่ว่าเวลาแต่ถ้าสดนั้นน่าจะไม่ถึงนะครับ ก็อาจจะ ได้ชมกันไม่เต็มอิ่มนะครับ ถ้า ไม่น็อกกัน
ครับ
นะครับไล่แล้วครับไชโย
คู่นี้
เจอหมัดขวาแกว่งเหมือนกันนะครับ ขวาเข้ากรามซ้ายเมื่อสักครู่
เรียกว่าวันนี้โชว์ฟอร์มดีทั้งคู่แล้วครับไชโยขยับ เนี่ยครับฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับจรัญสนิทวงศ์34เรียนเชิญได้ครับผู้ที่สนใจ ฝึกหัดซ้อมกีฬาครับที่พักห้องอาหารฟิตเนสซาวน่าพร้อมเลยทีเดียวครับเพชรยินดีอะคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์34ในช่วงปลายยกสุดท้ายครับ
ก็เรียนมวยเพื่อออกกำลังนะครับ
ครับ
หรือจะ เรียนมวยเพื่อต่อยอาชีพได้ทั้งหมด จบแล้วครับ6ยก สู้กัน ครบ6ยกแล้ว หลายท่านก็คงจะเห็นฟอร์มแล้วนะครับ อีกสักครู่นะครับก็ จะมีการประกาศ ผู้ชนะ นี่คือแฟนมวยส่วนหนึ่งนะครับที่ ย่านแถว ลาดพร้าวนะครับ ก็เป็น ชุมชนใหญ่นะครับโดยเฉพาะ ตลาดโชคชัย 4 ศูนย์การค้าโชคชัย 4 ก็ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอย เชิญบนเวทีครับเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อชกครบยกกรรมการชูมือเลยครับ แดงนะครับ Chaiyo Petchyindee อะคาเดมี่ดาวโรจน์ดวงใหม่ในนามของ เพชรยินดีนะครับคุณวิรัตและเสียเนานะครับติดตามชมให้ดีนะครับเด็กคนนี้น่ารักมากสั้น2รับ